สวัสดีครับ วันนี้ครับพบกับพวกเราครับช่องชมรมอนุรักษ์มวยไทยปราณบุรี Family ครับ EP นี้เราอยู่กันที่
ครับท่านผู้ชมครับเราอยู่ที่ปอป่านเพชรครับ
อันนี้ไก่ ในซุ้มนะครับไก่ในซุ้ม สังเวียนนะครับสังเวียนสวยมากนะ โอ้ยสังเวียนของซุ้มปอปันเพชรนะครับ ด้านล่างก็ เนี่ย ตรงปุ่มก็เป็น จะเป็นรูปเจ้าลมหนาวนะครับ เป็นถ้วยรางวัลนะครับถ้วยรางวัลที่ พี่แน็กได้มานะครับซุ้มปอปันเพชร เจ้าตัวนี้นี่ติดตีไว้แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับพร้อมชนนะครับไก่พร้อมชน เป็นไงไอ้โหยรอพี่แน็กเป็นไง
สบายนอนรอแป๊บ
ต้องนอนรอเลย <laughs> ไอ้โดมนอนนี่นอนรอเลย ตอนนี้พี่แน็กยังไม่มานะครับยังไม่มา นะครับมาแล้วครับลูกพี่ <laughs> อ่ะ เอ้ยปรบมือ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 โอ้โห ปรบมือกันใหญ่ มาแล้วพี่แน็กมาแล้ว สวัสดีครับก็วันนี้ครับก็มาเจอตัวและลูกพี่เรานะครับ พี่แน็กปอปันเพชรนะครับก็อันนี้เป็นครั้งแรกครับที่ ได้พานักมวยมาเที่ยวซุ้มไก่ของพี่แน็กนะครับ ก็พี่แน็กก็เป็นผู้สนับสนุนค่ายมวยชมรมอนุรักษ์มวยไทยปราณบุรีอีกหนึ่งคนนะครับ ซึ่งก็คอยช่วยสนับสนุนอัดฉีดเด็กๆตลอดครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาหาลูกพี่เลย
นะ
<laughs> อันนี้ตอนนี้มีไก่ติดตีกี่ตัวครับพี่
แยกตีไป2ตัวแล้วก็กินมัดจำมาตัวแล้วเหลือตัวเดียว ตี440,000ตอนน่าจะตีวันที่9เนี่ยเดี๋ยวที่9นี้พรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้แล้ว
เนี่ยถ้ามาถึงซุ้มปอวันเพชรเนี่ยไม่พูดถึงเจ้าฮอกอายไม่ได้เลยนะครับวันนี้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เป็นยังไงพี่ตอนนี้เจ้าฮอกอายเป็นไป
ไปเป็นพ่อพันธุ์แล้วตอนนี้นะไปเป็นพ่อพันธุ์แล้วยอดจองเยอะ
อ๋อ
ยอดจองประมาณ 1,200 1,300 คู่
เสียดายวันนั้นไม่ได้ชนนะพี่นะโอ้โห
เสียดายมาก
เตรียม เชียร์กันเต็มที่นะครับวันนั้นไม่ได้
ทุนแพงนะแพงสุดในโลกนะตอนนั้นนะ
ใช่ใช่
ณตอนนั้นนะแพงสุดในโลก55
ใช่
ล้าน 100,000
เสียดายนะครับว่าเสียดายว่าวันนั้นไม่ได้ชนนะครับแต่ตอนนี้ก็
เป็นพ่อพันธุ์
ได้ข่าวว่าลูกพี่ทำยาไก่
ยาไก่นี่เลย
มียาอะไรบ้างพี่
อันนี้เป็นยาเลี้ยงเนี่ยยาบินดีตีกรปอพันเพชรชัดเลยเป็นยาทำจากเนื้อวัว อันนี้ทำเนื้อวัวเป็นใช้เลี้ยงกินเช้าเย็น แล้วก็
ส่วนผสมนี่มีอะไรบ้างพี่
โอ้เยอะมากสมุนไพรอย่างเดียวเลยสมุนไพรไทยอย่างเดียว
สมุนไพรล้วนๆนะครับอันนี้ทำเองเลยใช่ไหมพี่
ทำเองทำเอง
ทำเองแล้วก็เป็นแบรนด์ของพี่แน็กเองเลยนะครับซุ้มปอปันเพชร
แล้ว ตอนนี้กำลังติดตลาดเลยกำลังดังเลย
แล้วตัวนี้พี่
อันนี้เป็นยารักษาหน้าซีด ยารักษาหน้าซีดเนี่ยกินคู่กับไอ้นี่ได้ เป็นยาเลี้ยงทำให้เลือดดีอย่างเงี้ย
ก็คือตัวเนี้ยถ้าไก่หน้าซีด
ไก่ป่วยอ่ะตัวนี้ดี
ให้ทานตัวนี้ได้เลยนะครับ
ใช่
ราคากระปุกละเท่าไหร่พี่
300พร้อมส่ง
ทั้งสองตัวเลยใช่ไหมครับ ราคา300 บาทพร้อมส่งนะครับก็
น้ำมือ
รับประกันคุณภาพนะครับจากพี่แน็กปอปันเพชรครับ
ใช่
แล้วชุด เวลาไปชนเนี่ยพี่ใช้ชุด
โดบใช่ไหม
ยาโดบพี่
นี่ในลองปั๊มนี่เลยชุดใหญ่ชุดกล่องไม้โอ๊กเนี่ย20,000 กว่าบาท
โอ้โหแค่เฉพาะยาใช้โดบนะครับใช้โดบไก่ระหว่างชนใช่ไหมพี่
ชุดนี้ ใช่
ยกต่อยกใช่ไหม
ใช่20,000 กว่าบาท
20,000 กว่านะครับโอ้โห
23,000หรือ25,000นี่
ก็ถือว่าเป็นชุดใหญ่ที่พี่ใช้มาตรฐานใช้ตลอด
มาตรฐาน ใช่
แค่เห็นแค่ชุดยาโดบนี่ก็ขนลุกแล้วนะครับโดบมากกว่านักมวยอีกนะ
ครับ
วันนี้ไฟได้เจอตัวลูกพี่โอ้โหนานมาก มารอกันเป็น 2-3 ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าติดภารกิจเยอะนะครับ ก็แล้วก็ ทางเราไม่ได้นัดไว้ก่อนด้วยนะครับ
เลิกไม่ตรงกัน
ก็ โอกาสหน้าถ้าเกิดมีเวลาว่างแล้ว มาว่างตรงกันแล้วไกลพี่ชนนะครับ ผมก็จะพาเด็กๆไปช่วยเชียร์ด้วยนะพี่นะ
ได้ได้ได้
วันนี้ขอบคุณพี่มากครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับ ช่องชมรมอนุรักษ์มวยไทยปรานบุรี Family ครับ แล้วก็ซุ้มปอปานเพชรครับ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ โอ้ย <laughs> ครับสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ